สบายดีเนี่ยลูก
สบายดี มาล้างถ้ວຍ.
โดย สบายดีเด้อ ซุมเจ้าสบายดีตอนค่ำ กำลังสิพากันล้างถ้วยสองแม่ลูก หกหก.
แม่เอามา
เอาหยังลูก เด้ สกอตมันอยู่ในนั้นก็มีลูก.
แม่เอา
ไป ไป ไปลูกยัง เอาตัวนี้ล้างนี่ นี่มาใส่นี่ อันนั้นไว้ไล่นี่
เอ้ย ใส่แน่
ใส่ ใส่ มันเต็มแล้ว แม่ซิมอนน้ำ กะลน กะลน ตี ตี มันเป็นฟอง มาแม่ล้างซอย โอ้ย ได้สามสี่ใบใส่ลูกไปล้าง เก่งหลาย
ใส่เนี่ย
อันนี้ลูกนี่ เบิ่งไปเทให้เบิ่ง นี่ นี่ ทำไมเนี่ย รู้นี่ ไม่รู้มันกระทั่ง เอาตัวไหน นี่ลูก ลูกเอาตัวไหน เอาตัวไหน เดี๋ยวนะ ลูก ลูก สองแม่ลูกล้างถ้วยใส่กันเจ้าเอ้ย โอ้ ลูกไปกันล้างได้สี่ห้าใบใส่ลูก แส่เมียนเลย จะกินอยู่นอกแล้วก็แส่เมียน ยังอยู่ในบ่ได้แส่ล้างแล้วอยู่ในเฮือน นี่นะ อันนี้ก็แล้ว มันทิมน้อย ทิมน้อยล้างซอยมื้อนี้แล้วอยู่ตรงนั้นเนาะ ล้างซอยได้ มื้อนี้ลูก ลูก ลูกแล้วก็ใส่กระซ้ำนั่นลูก เออ โดย โอ้ย เก่งหลาย โอ้ ระวังเด้อ โอ้ย ความหัน เอาไปทำแผลไว้ลูกเนาะ เอาคันยุงกัดกันลูก เก่งเลย เก็บขึ้นเมียนทั้งเฮือนมัน ยายเต็มอยู่ในลูก คันบ่ลูก สไลด์กัดนะ ล้างเลย ไปล้าง ไปล้าง ตรงหัวล้างไง วันนี้ไปล้าง ไปล้างมือลูกไป ล้างมือไป เออ ลิ้นอยู่กระซ่างมาไป เออ คนล้าง ล้างลูก สไลด์กัดลูกก่อนเด้อ บ่ล้าง ล้าง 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 ดูเจ้าบ่อนนั่น ล้างกันแม่จะล้างเอง ตรงนี้ ไม่เป็นไรลูก สกัด มาลูกมาตั้งมา ถูมือลูกเด้อ อะไร เอา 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 อะไรมันไม่หมด อะไรหมดเลย พอเลย โอ้ บอกแล้ว มันเผ็ดได้เนี่ย นั่งอยู่นะ อะไรกัดเจ้าเนี่ย อะไร มีดเด้อ มีดเด้อ มีดจะไปลูกได้ มีดเด้ มีด มีด มีดจะไปลูก มีด โอ้ย เก่งเป็นเลยเจ้าเอ้ย ซอยลูก เด้อ เด้อ ยอดเลย อะไร จบเด้ลูก จบแท้ ไม่ยอมซื้อ จะไปบุก เอาอาบเลย ล้างตัวเองค่ะ
ล้างตัวเองแล้ว
มันนี่เด้อ หมดแล้ว ລ້າງແລ້ວກໍນະ ຈະຖູແລ້ວ ສະອາດບໍ່?
ສະອາດຢູ່.
จะให้เธอเป็นคนสุดท้ายของปีนี้ แล้วก็เป็นคนแรกของปีต่อไปเรื่อยๆ เลยนะ
ขอบคุณจริงๆ ที่เกิดมาให้รัก ให้เราเจอกัน ขอบคุณจริงๆ ที่ผ่านมาให้ฉันรักเธอ คนอีกเป็นล้าน หากันยังไม่เจอ แต่ฉันช่างโชคดี ที่ได้มีเธอข้างๆ กัน
ມາລູກ.
ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ.
ກັດແມ່ ກັດປາກກັດລີ້ນະ ເອົາແລ້ວບາດນີ້ ໄປກວຍແລ້ວແປັບໜຶ່ງ. ໂດຍ ໂດຍ. ນັ້ນນະ ແມ່ບໍ່ບອກ.
น้อยรออีไลน์เด้อลุงป้ามาเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย